เออผมลองทดลองเนาะ เปิด ครีมล่อผึ้งเอาไว้เปิดครีมล่อผึ้งเอาไว้ ที่มันเยอะนะครับแต่ผมมันเยอะนะเนี่ย เออ มันก็แป๊บแป๊บแป๊บอยู่นั่นแหละครับจริงมันเยอะ แต่มันไม่ได้บินผ่านกล่อง <laughs> มันบินมาเกาะใกล้ๆเอออ่ะอ่ะ มันจะเห็นเลยว่ามันแวบแป๊บแป๊บอยู่ แต่เพราะผมจ่อโทรศัพท์ไว้ใกล้ไงมันน่าจะระแวงหรือเปล่า ผมผมป้ายป้ายไว้ตามกล่องนะครับเนี่ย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 เต็มไปหมดเลย แต่ผมป้ายไว้เต็มหมดเลยที่กล่องเนี่ย นั่นน่ะ มาเลยว่าผมจิ้มขีดขีดขีดไว้ที่กล่องนี่ไง มันก็อยู่ตรงนี้แหละครับป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บครีมคือครีมล่อผึ้ง ทากล่องทากล่องเอาไว้ครับ ถ้าตรงนี้เห็นเลยครับชัดๆเลยครับ เราจะเห็นเลยว่าผึ้งบินวนไปวนมา เนี่ย เห็นป่ะ ครับ ก็คือผมแต้มไว้หมดไง แต้มไว้ตามวงตามอะไรต่อคือเวลาผมเช็ดมือครับ แล้วผมเช็ดมือผมก็เช็ดกับวงกันนะ <laughs> อันนี้อ่ะ เห็นนะบางทีกล้องมันไม่อยู่ในจุดที่กล้องมองเห็น นะป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บอ่ะ เห็นไหมเห็นไหม อันนี้ครีมล่อผึ้งนะครับครีมล่อผึ้ง ก็นะ แต่พอกล้องมันจับได้แค่ที่เดียวไง แต่ตรงนี้เราจะเห็นชัดเลยมันบินป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ เนี่ยครับ เห็นกันเนาะเนี่ยผมยังเห็นเลยเนี่ย ผึ้งทั้งนั้นนะที่ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บไปนะ คือเห็นถึงขนาดได้ยินเสียงดังวือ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 เลย แต่ผมเช็ดไปหมด แต่มันไม่อยู่แล้วครับแถวเนี้ยเพราะว่าผมทำงานบ่อยผมเลื่อนมันไง แต่เดี๋ยวมันก็มา อืมมันก็บินตอมอยู่ไงครับ ที่พื้นเนี่ยนะร้อยร้อยผมแต้มแต้มเอาไว้นี่ไง อาจจะเพราะว่าผมยืนอยู่ใกล้เกินไปแล้วมันเลยไม่มา แต่นี่แหละครับคือ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม นะมันป๊บแป๊บป๊บแป๊บบินผ่านไปผ่านมา แต่ตามกล่องที่ผมแต้มเอาไว้ที่ทาเอาไว้เนี่ยเยอะครับ โอเคเนาะ <laughs> หลังจากทำครีมล่อผึ้งเราก็แค่เปิดตั้งทิ้งไว้ แล้วก็ลองลองลอง test ดู แต่พอเราเอาเอาเอาโทรศัพท์ไปจ่ออย่างเนี้ยมันก็ไปอะครับ มันก็จะบินวนไปวนมาแต่เราต้องถอยมาหน่อยนึง ถ้าเราถอยมาหน่อยนึงเราก็จะเห็นว่ามันบินอยู่ เยอะนะฮะตอนนี้ น่าจะเป็นร้อยน่าจะสัก เจ็ดสิบแปดสิบตัวคงจะได้ คือมันส่งกลิ่นเรียกผึ้งได้ไง จะเป็นผึ้งงานผึ้งสำรวจผึ้งอะไรไม่รู้ประเด็นของผมก็คือ มันสามารถที่จะส่งกลิ่นเรียกผึ้งได้เนาะโอเคครับ ก็เท่านี้แหละ เนี่ยนั่นเนี่ย เอาเอาเกาะขาให้ดูเกาะขาขาย่างเกาะ <laughs> เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะให้มันเกาะบอก ไม่รู้มันจะเกาะป่ะ อ่ะทาสักหน่อย อืมอืม อืมอืม เกาะไม่เกาะ เราว่าเนาะมันผึ้งมันก็คงมีประสาทสัมผัสที่รู้ <laughs> เราคิดว่ามันจะรู้กับเราแต่มันไม่รู้ แถวแถวพื้นแถวอะไรตอนนั้นมันเกาะไปทั่วแล้วครับผม ถังขยะมันยังเกาะเลยเพราะว่าอะไรผมเช็ดมือผมก็โยนลงไป คือบางทีต้องค่อยๆถ้าเราจะไปใกล้มันค่อยๆไปนะครับ แต่เราก็จะเห็นเลยว่ามันบินอยู่ แต่พอเรามามันจะออกมันจะแตกออกไปไง เราต้องยืนผมยืนพยายามยืนนิ่งๆแล้วนะเขาจะได้ไม่กลัว โอเคครับ ไข่ครีมล่อผึ้ง โพรง จากสวนราชินี